สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับโรงงานน้ำตาลนะคะ โรงงานน้ำตาลหารือกับสมาคมชาวไร่ เสนอรับซื้ออ้อย 1,000 บาทต่อตันนะคะ ความหวาน 10 CCS ฤดูปีผลิต 2564/2565 นะคะ นายสิริวุฒิเสียมภักดีนะคะ ประธานคณะทำงานด้านประชาสัมพันธ์ 3 สมาคมโรงงานน้ำตาลทรายนะคะ เปิดเผยว่า สมาคมได้ส่งหนังสือเชิญสมาคมชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ เพื่อหาแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทย อย่างยั่งยืนนะคะ ในวันที่ 7 เมษายนนี้ก็คือวันนี้นะคะ โดยจะหารือถึงการสร้างความมั่นคงด้านผลผลิตอ้อย ในฤดูการผลิตปี 2564/2565 นะคะ โรงงานน้ำตาลจะรับซื้ออ้อยสดที่มีคุณภาพในราคา 1,000 บาทต่อตันอ้อยค่ะ ณ ความหวาน 10 CCS เพื่อกระตุ้นการส่งเสริมการเพาะปลูกอ้อย จัดส่งให้แก่โรงงานน้ำตาล ทั้งนี้โรงงานพร้อมสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการเพาะปลูกให้แก่เกษตรกรรายใหม่ที่สนใจนะคะ ปลูกอ้อยยึดเป็นอาชีพ สร้างรายได้หาเลี้ยงครอบครัวค่ะ ส่วนภาพรวมการผลิตน้ำตาลปีนี้ โรงงานทั้ง 57 แห่งประกาศปิดหีบ ประจำฤดูการผลิตปี 2563/2564 แล้วนะคะ หลังเปิดรับผลผลิตจากชาวไร่มาตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2563 นะคะ ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 พบว่าผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อย และค่าความหวานเฉลี่ยในปีนี้สูงที่สุดในรอบ 30 ปีนะคะ โดยมียิวอยู่ที่ 113.57 กิโลกรัมต่อตันอ้อยนะคะ ค่าความหวานเฉลี่ยอยู่ที่ 12.91 CCS นะคะ ปีนี้นะคะ ปริมาณผลผลิตอ้อยเข้าหีบเพียง 66.66 ล้านตันนะคะ ลดลง 8.20 ล้านตันเทียบกับปีก่อนที่มีผลผลิตอ้อย 74.86 ล้านตัน ซึ่งมาจากสาเหตุสภาพปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก็ตามนะคะ แม้ปีนี้ปริมาณอ้อยจะลดลงแต่มีอ้อยสดเข้าหีบมากขึ้นทำให้ยิวและค่าความหวานทำสถิติสูงสุดในรอบ 30 ปี ถือเป็นความสำเร็จร่วมกันของทุกฝ่าย และเราเชื่อมั่นว่าการเสนอรับซื้ออ้อยสดคุณภาพดีที่ 1,000 บาทต่อตันอ้อย ณ ค่าความหวานที่ 10 CCS เป็นอีกหนึ่งวิธีสร้างแรงจูงใจให้แก่เกษตรกรหันมาเพาะปลูกอ้อยให้มากขึ้น เพื่อสร้างความมั่นคงด้านผลผลิตให้แก่อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยนะคะ ก็มาติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะคะว่ามติครม.วันนี้จะสรุปออกมายังไงนะคะ เกี่ยวกับ รายการ รับซื้ออ้อยสดนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่แอดมินได้นำมาเสนอให้ได้ฟังกันทุกวันค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ